จนพ่อปานนี่จะค่อยมา
วันนี้ยังเห็นหน้า
วันนี้เห็นหน้าจ้า
เออคนตายแล้วแต่สิอยากไปตัว
ว่า
แต่เป็นคนเขาก็ยังบ่เชื่อเขาก็ยังบ่นับถือแล้ว
จังไหนจังหัวเขาบ่นับถือ ฮะ
เออ
เขาก็นับถือจนว่าจังไหนจังว่าเขาบ่นับถือ
เดินมาจะมาพ่อ เออ พ่อ
ไปอยู่ไสปันนี่จังค่อยมา
เห็น เด้อแม่เมืองเอ้ยข่อยสิพาเจ้าไปเขาป่าหาทางให้เด้
บ่หารเขามานำเขา
บ่หันเขามาอู้ย่านหยังวะ
อ
อดบ่ได้อดบ่ได้ให้พ่อนำนี้
เออพอดไปโลดเล่นไปโลด
ไปเลยให้ม่วนให้งั้น
เออเล่นให้ม่วนเลย เอา
โอ้
จักปีจังมาเล่นเทื่อนึง
บอกเริ่มกับพ่อนี้เว้ย
เออ
กี่ปีแล้ว
อยากกินเบียร์
แล้วปีแล้วมันมาเห็นกันเพียนึง พ่อเมืองเอ้ย
เอาเบียร์เบิดและบ่เอาให้เหลิมกินแน่เว้ย
ว่ากูเห็นมึง หมอกับหัว รวมเขาดอก มันเริ่มอยู่บ่โดนดอกไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวสิไปยังไหวแท้ว่าถ้าได้เป๊กอยู่
ไปจังไหนมาเป็กก่อนมาเป็กก่อน มาเป็กก่อน
เป๊กก่อนเป๊กก่อน เป๊กก่อนจะค่อยไป
ไปยังเว้ยค่ะ
มาเขาคงว่าบ่ทันไปเกิดซื่อๆดอก
อ่าอยู่ให้ยังยังมาไปเดี๋ยวนี้
เป๊กก่อนเป๊กก่อน โอ้หลบหลบได้เวลาเขาเล่นเพิ่นบ่อยากมาเล่นนะ
ให้ดอกพ่อไปแล้ว
เออ เอางามๆโลด
โอ้เอาเจ้าเขาเอ้ยเอา
จะแม่นคัก
เออบักเริ่มพันพ่องามเว้ย
มาแต่ละเทื่อ
โอ้ยจะแม่นคือนะ
เห็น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 
เออ
ว่าไผนี่เริ่มเลยนี่
เออบักเริ่มก่อนมาพ่อนเห็นบ่
เอา เอา จักปีแล้วจังได้มาน้ำเขา
น่าเริ่มความงามบ้านนี่เริ่มความงามบ้าน
โอ้
เริ่มพ่องามเว้ย
เอ อเอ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 อเหลิม
ไหนล่ะ ไหนล่ะคือพ่อนงามแท้
เหลิมเหลิม
เริ่มเริ่มเริ่มบ่เออ
เออเอ้ยจักปีละจังได้มาพอทีนึง
บักนี่จะคอยเรื่องน้องเขาบ่
แต่กี้บ่เคยมาเล่นแม่นบ่ บัดเวลาตายไปแล้วก็มามาเล่น
ตะกี้เพิ่นก็เล่นอยู่แต่เพิ่นเป็นคน
บ่
อืม
มาที่นี่จ้ะ
บัดเวลาเขาสิเล่นแล้วแต่เพิ่นบ่มา เออเพิ่นสิหลบหนีทางอื่นนะ
อ๋อ อ๋อ
น่าเริ่มความงามของหมู่เขาได้เอาเลยถอกเอาเลย
อืม
เริ่มเว้ย
เออ เอาคักๆเลย
ถามแล้วแหน่เลาเป็นจั่งใดอยู่จั่งใด
ไปจังไดมาจังไดเนาะ
หน้าเขาเหรอ เจ็บปวดหัวเขาอ่ะว่า
เออพ่องามเว้ยบักเริ่ม
มีหลายคนอยู่ได้อยากมาที่ชุกมัน
อืมมีคนอยากมา
มีคนอยากมาเป็นสิบพู้นว่าซั้น
อีสุกเพิ่นว่า อีสุกเพิ่นว่า
ก็ไปหลายคน
มีคนอยากมาหลายคนอยู่ใดเพิ่นว่า
ได้ชุดนะอยากเห็นได้ชุดนะ
อยากมาจังหลาย
เล่นน้ำมูเขาอยู่
เออ คนมากมวนเนาะ ก่อนจำนี่ยังเขียนไล่เหลือเมื่ออยู่ว่ามึงอ่ะ
ใช่
โอ้ยบ่ไอ้บอกพ่อไปเลย
คน กระย่านผีนะกระย่านแล้วเนาะบ่แม่นคนที่มาเล่นเนาะ
อ่าต่อไปก็เป็นผีคือกันนั่นล่ะเอ้ยเจ้าอย่าคิดว่าเจ้าสิบ่เป็นผี
สาวตัวเสือจะเป็นสาว
สาวอ่ะ เว้านะว่าเอื้อย
เอ้ยกับพี่สาวมาอันเดียวกันบ่
น่าเดี๋ยวเอาให้เพิ่นถอกเถียง
มึง เอ้ยกับพี่สาวว่ามันบ่แม่นคำเดียวกันบ่
อย่าเว้าอย่าเว้านะ ผีกับคนนี่เว้ากันยากๆนี่ตัว
พ่อจะมียังขันกันกับยังยังสิอยากให้ผีมา
<laughs>
โอ้ยฝากงามบ่บอกเอิม
อยากเบิ่งได้สุดนะได้สุดสิมาขอน้ำไผเนาะ
แต่เป็นคนน่ะยังบ่เคยเห็นออกเลขให้ผู้ใด ไม่ได้มาออกเลข กันมึงอยากหูก็หูเลขไป มันจะชื่อนี่ละ
คือบ่เอิ้นพ่อท้องมานำแหน่
พ่อบักท่องคือเบิ่นมา
อยากมาอยู่บ่มีคนเชิญเราเลยบ่มา
บ่โอ้ยเจ็ด
เป็นคนระดับ
อุ้ยแล้วคมระดับอะ
เอาให้สะใจเลย เดี๋ยวบ่ได้เล่นไหน
เริ่มได้กินเราที่ก่อน พ่อ เออผมมีเหล่าลงก่อน
บ่มีเหล่าเว้ย
เราว่ามีเราว่ามี เอาเอาเลย เจ็บมือเว้ย
ไอ้เสียงอันแค่เราเราใจเด้อ <laughs>
เสียงไง
เออ
เพิ่นนี่
เสียงหน่อย
อ่ามาเบิ่งเรื่องพอนเด้อ อ่าไฟสิฟอนงามจำเหลิม
อยู่จักปีแหละจะค่อยมาเล่นมาพอด
นี่บ่พอดมาเขาไป
กันเริ่มได้กินเราไปฟอนดีกว่านี้อีกไรนี่
เออเรามันบ่มีติละมื้อนี้เฮ็ดจังไดสิได้กิน
เราบ่มีครับ
กินเบียร์ก็เอา
เหลือมันนั่งแน่มันเลียมอยู่ว่ามันสิเพลงเราให้กูกินบ่น้อมันก็เพลงแต่เบียร์กินบ่ให้เราให้เริ่มกินเลย
บ่โอ้ยสัตว์สิดามันให้เบิ่งบักเทียมนี่
บ่มีแล้ว มันบ่มีแล้ว กินแต่เบียร์ก็พอแล้ว มันต้มบ่ได้ เนี่ยมันเรียมเนาะ
ใจเด้อมาที่หลังเขา
อีกพวกทำบ่มีหยังมาพี่ดอกกัน เอามา แค่กู เที่ยวง้อ
เออจำไว้ดีว่ายายนุ้ย
แม่จะเป็นผ่อนงามคักเลย
เออสบายดีอยู่
โอ้ งามฟ้อนงามเนาะ
เอ้ยเหลือมฟอนงามกับมูอะไรหลายเอ้ย เสียดายจะเหลือมตายก่อนละฉันมึงเนี่ย ฉันยังฮอดที่มือนี่
มึง
เสียลี่ไปอยู่ไสล่ะเสียลี่
เป็นพระเอกเขาละ
อย่างนี้ไปอยู่ไสอ่ะ
เสียลี่ไปอยู่ไสเพิ่นว่า
ก็จูทิมแล้ววะ
จุด
บ่ได้ไปอยู่ในกันบ่จังบ่ฮู้
โอ้บักเหลือมพรงามเว้ย
ดอกไม้ก็สดงามงาม
เอ
ละเบิ่ง
อไปก่อนงามเนาะ
อ๋อ
เอ้ยอยู่ข้างเราแข็งเลยบัดนี้เออ
อ๋อ ฟ้อนงามขนาดเลย
โอ้ยนี่แหล้วทาเราเนาะทาเราตะกี้เนาะ
อ้าวพี่น้องมากินเห็นเหลือมวะ
เห็นบักเหลือมอยู่สิเหาะบ่
เอ๊ะ จะแม่นงามเด้
นี่เรื่องของแท้มันต้องจังซี่
ของแท้ของแท้
เออ
ของแท้ของแท้ เอ้ย
ของแท้ของแท้
นี่ได้พอท่องมามานำ
ว้า
บ่เอิ้นพ่อท้องมานำ
เอิ้นเรามานำเอิ้นเรามานำ
เดี๋ยวปีหน้าสิเอิญเรามานำ
โอ้
แต่เมื่อกี้พ่อเดี๋ยวสิเอิญมาเอิญ
บ่มีคนเชิญเราบ่แม่นคนธรรมดาว่าซั่นเด้อ <laughs>
หาเขาวงเขา